สวัสดีครับทุกคนผมแจมรชตะนะครับ วันนี้เราอยู่ที่กองถ่าย MV อ่านแต่ไม่ตอบนะครับ
ตื่นเต้นปะ
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแหละ แล้วพอแบบมาหน้างานจริงก็ต้องตัดออกไปก่อนแต่ตื่นเต้นมากกว่าคือคนจะฟังไหม <laughs> เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นประมาณไหน <laughs> สู้ตาย
ฉันก็คงอ่านแต่คงไม่ตอบ เพราะว่าคำตอบคือเธอมีเขา
ตอนตอนลุกอ่ะรู้สึกมันมันมันไม่รู้จะทำอะไรคือนั่งอ่ะมันยังแบบ นิดนึงได้แต่พอยืนแล้วมันแบบ
ไม่ต้องยืนก็ได้เอาเอาเอาที่ feel เลย
เธอเลือกจะไป ข้อความที่เธอใช้ กับฉันที่มันสวยงาม เธอใช้แค่แทนคำบอกลา
เมื่อกี้แบบ แค่รู้สึกว่าเออมันจะร้องไห้ อย่าเลยดีกว่า เราไปต่อดีกว่า ก็เลยหยุดไว้
รวมถึงวันนี้ด้วยเราต้องไปต่อ
เราต้องไปต่อเพราะว่าเพิ่งซีนแรกไปเอง Morning ค่ะ Morning ครับ วันนี้มาถ่าย MV เพลงอ่านแต่ไม่ตอบ เป็นยังไงบ้าง สนุกเลย พี่พี่เขาก็น่ารักดีใส่สุดดีสนุกดีวันนี้ ทำงานเยอะขนาดนี้เหนื่อยไหมเหรอเหนื่อยอยู่แล้วแต่ว่ากลับไปก็ไปนอนไปนอนย่าบอกว่านอนตื่นขึ้นมาก็จะหายเหนื่อยเองถ้าวันมีงานก็พยายามนอนไวขึ้นแล้วก็กินพวกวิตามินเสริมเอาเดี๋ยวขอไปทำงานแป๊บนะ
เป็นไงเมื่อกี้
ง่วงง่วง
รู้สึกรู้สึก
ก่อนคัดก่อนมอนิเตอร์ดับ
คัด คัดคัดคัด
ไม่ง่ายมันต้องโฮอารมณ์อะไรต่างๆนานาไว้อารมณ์ง่วงอารมณ์ง่วง
ต้องเคว้งมือถือทิ้ง
คิวกินโทษที คิวกิน
อันนี้มันติดฟิล์มกระจกเลยปะ
วันนั้นตื่นมาอาการความแบบแจมในภาพทุกคน สิ
เออคิวกินเฉยเลยอะงงมากอยู่ที่อายุอยู่ที่อายุอายุเราเริ่มแบบไปกันใหญ่ละ ไม่ไม่เห็นไม่เห็นเบคอนน่าจะมืออาชีพ
แต่
แต่ตอนนี้ยังไม่นิ่งเลย เห็นแล้วครับ
มา
มันสวยงาม เธอใช้แค่แทนคำบอกลา
เบคอนเนี่ย เอาไหมเนี่ยเบคอนไปไหนแล้ว เบคอนจ๋าเบคอนจ๋า เบคอนมานี่แล้ว
เรียกมาเรียกมา
เบคอนเบคอน
เรียกมาเรียกมาพาพาไปพาไปพาไปอ่า
นี่เร็วนี่เร็ว
ล่อล่อไปล่อไป
นี่เร็วนี่เร็ว จบจบเลย
โอเค cut จ้ะ cut cut
นั่งลงก็จบเลย เบคอนจ๋า กินข้าวยังคะยังครับตอนนี้ถ่ายอยู่ ถ่าย เอ็ม วี เป็นไงบ้างสนุกดีครับเป็นอะไร ใหม่ๆที่เอา skill ทุกอย่างมา <laughs> มาใช้ story มันต้องแน่นอะเพราะมันเล่าภายในแบบไม่กี่นาทีอะแต่ว่ามันคือเรื่องราวของคนที่มันรู้จักกันมาหลายปีมากอะ ถามว่าอยากได้กี่วิวใช่ไหม ขอเบาๆสัก สิบล้านวิวพอ เบาๆสิบล้านวิวพอเบาๆเบาๆ
ปกติชอบไปเที่ยวไหนอ่ะ
เป็นคนไม่ค่อยชอบไปเที่ยว แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวอ่ะจะไปภูเขา ไปขับรถเล่นกับกีตาร์คู่ใจ ไปทุกคนได้ไหมได้เหมารถบัสไปเลย
ปกติเป็นคนโดนเทหรือว่าเทคนอื่น
โหแล้วแต่สถานการณ์ก็โดนเทบ้าง เทเขาบ้างเราก็ไม่ได้ดีเสมอไปไงบางอย่างมันจำเป็นต้องเทเราก็เท เพื่อรักษาความสัมพันธ์บางอย่างไว้
เป็นคนชอบดองแชทไหม
ไม่ค่อยไม่ชอบเห็นเลขไอไอตัวเนี้ยไอตัวแดงๆขึ้นแต่จะกดเข้าไปอ่านแต่ไม่ตอบ เออ
ไม่ตอบแชทนานกี่วัน
เป็นเดือน <laughs> เป็นเดือนก็มี
ถ้าเจอคนอ่านแต่ไม่ตอบจะทำไง
ก็อ่านแต่ไม่ตอบบ้าง ทำคืน นานเท่าไหร่หรอ โอ้โห
ปล่อยไปเรื่อย
สามเดือนก็มีมั้ง เออก็ปล่อยไปจนลืมอ่ะเคยเราก็เคยโดนเหมือนกันเราก็เคยโดนอ่านแต่ไม่ตอบ ทำความสะอาดบาร์ตัวเองหลังจากที่ปิดมานานครับ
ปกติอยู่บ้านนี่ล้างแก้วไหม
มาพร้อมมา
เลิกกองยัง โอ้โหเลิกแล้วดึกขนาดนี้หมดแรง เหนื่อยหมดแรงเลยวันนี้มันโหมันหลายซีนหลากหลายอารมณ์มากเหมือนถ่ายหนังสั้นภายใน วันเดียว <laughs> ดึกแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย ฝันดีจุ๊บจุ๊บ
ฉันก็คงอ่านแต่คงไม่ตอบ
ฝากด้วยนะครับกับเพลงอ่านแต่ไม่ตอบนะครับเป็นซิงเกิลแรกซิงเกิลเดี่ยวของแจมเองนะครับผมก็สามารถรับชมรับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับปั่นวิวกันเยอะๆนะขอไม่เยอะสิบล้านวิวพอ แค่นั้นพอแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึง แจมจะขออ่านข้อความทุกคนแต่ว่าแจมจะไม่ตอบทุกคนนะ โอเคไหม บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เธอใช้แค่แทนคำบอกลา